เคาะแล้วนะ เป็นอะไรมาพี่เป็นอะไรมา ป๋าเป็นอะไรมา
ผมเป็นสโตรกมาแล้วตอนนี้เท้าชาทั้งสองข้าง
อ่า เดี๋ยวจดเจ้ากรรมนายเวรไปเลยนะเดี๋ยวผมซื้อให้ มีติดบนด้วย ไปชำระหนี้สงฆ์ก็บอกว่าขอแก้บน แล้วก็ เปรตงูอสุรกายเสือสมิง พญานาค เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
เปรตงูอสุรกายเสือสมิง
แล้วก็พิมพ์หลวงพ่อโสธรด้วยให้ท่านมาคุ้มครองด้วยเวลาเราบอกเจ้ากรรมนายเวรเราก็อุทิศไปอย่างนี้ที่ตู้
พญานาค
ชำระหนี้สงฆ์ใกล้บ้านวัดไหนก็ได้นะพี่นะไปทำสักคนละสามร้อยสามร้อยสามร้อยนะ มีใครไหมเนี่ยนี่
อันนี้ก็ก็ก็ปวด
เนี่ยอันนี้เขียนเขียนผีขโมดอ่ะผีขโมดไปด้วย
อันนี้ก็ปวดเพราะไหล่สองข้าง
ผีขโมดอ่ะสระโอขอไข่มอมาดอเด็ก เออเอาเนี่ยเนี่ยเจ้ากรรมแล้วนะที่สิงทำให้พี่เป็นอย่างเงี้ย ที่พี่บอกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเนี่ย พี่ไม่ได้คิดเลยว่ามันเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกตั้งนานแล้ว มันเกิดจากเจ้ากรรมเก่าเรา ในอดีตชาตินั่นแหละเขาก็มาสิงเราเข้าใจไหม บางทีก็ชาตินี้ก็มีเจ้ากรรมชาตินี้ก็มีนะฮะ เอาพอแล้วนะ เอาสร้อยมาแบ่งๆกันไปนะแบ่งกันอธิษฐานไป นี่ผมเอาสร้อยประจำตัวที่แขวนเอวไว้เนี่ยให้อธิษฐานเลย เดินดูเดินดู ลุกขึ้นเลย เป็นไง โล่งขึ้นไหม
โล่งขึ้นหน่อย
อ้าวดีแล้วดีขึ้นดีขึ้นก็ใช้ได้เลย อ้าวหันหลังมา ยืน ยืนยืนยืน อ้าวเดิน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  เดินเลย เป็นไงโล่งไหม หันหลังไป ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
สักหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าดีแล้วดีแล้วไปทำบุญนะไปทำบุญมาเรื่อยๆ
ครับครับ
แล้วก็มาหาผมได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมเคาะให้เรื่อยๆนั่นแหละเอามาขอพรพระร่ำรวยเอา เอาพี่เป็นอะไรมา
ปวดแขนสองข้าง
ขึ้นไปข้างหน้าอีกเคาะไม่ได้ เอาเดินดูเดินดู เดิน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 
หลวงพ่อร่ำรวยรู้ไหมนะหลวงปู่อะ
พิมพ์พญานาคแดงไปด้วย
หลวงพ่อร่ำรวย หลวงปู่นั่นน่ะ
เอาศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ขอพรหลวงพ่อหลวงพ่อร่ำรวยชื่อชื่อหลวงพ่อร่ำ
เป็นยังไง
จ้ะเบา
นู่น มันเบายังไงเล่าให้ฟังด้วย
ก็มันปวดร้าวไปหมดเนี่ย
แล้วตอนนี้เป็นยังไงทำพิธีให้แล้ว
ขนลุกแล้วก็เบาแล้วค่ะ
โล่งแล้วไหมเนี่ยครับที่เรียกอาการผีออกคุณไสยออกเข้าใจไหม ศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ เก้าสิบได้ค่ะ
เก้าสิบก็ดีแล้วเอาอย่าลืมไปทำบุญนะอ่ะไปขอพรเขาร่ำรวยนู่น เออแล้วเป็นอะไรมา
ปวดเอวแล้วก็ บางวันก็เป็นออกร้อนฝ่าเท้าอะ
เอาเอา เดี๋ยวไล่ผีแก้คุณไสยให้นะ เดินออกไปเดินเลย เดินเลย เอาศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะ
เออเอา มามามาขอพรเอา